ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับ LIKE สาระ Channel ของเรานะคะ วันนี้ LIKE สาระ Channel ของเราจะมีอะไรดีมาฝากนะคะ วันนี้เราก็นำความรู้ดีๆ สาระดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่าง Google นะคะ หลายๆคนคงรู้จักใช่ไหมคะ ก็มีบริการมากมายของเขาที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยใช้บริการกันบ้างนะคะ ซึ่งในส่วนของบริการของ Google วันนี้เราก็เลยมีหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ Google นะคะ หรือว่าบริการของ Google มาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ ซึ่งก็คือ Google url Shortener นะคะ อ่านแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ซึ่งตัวนี้นะคะ ตัว Google เนี่ย ตัว Google url ก็จะเป็นบริการย่อ link ให้สั้นลงนะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องย่อ link ให้สั้นลง เอ่อ มันมีข้อดียังไงใช่ไหมคะ อย่างพวกสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ อย่างพวก Facebook Twitter ใช่ไหมคะ อ่ะ ง่ายๆเลยคือ Twitter Twitter จะมีการ อ่ะ พูดถึง Twitter ก็เปิด Twitter Twitter นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีการกำหนดว่าเราจะโพสต์ได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราโพสต์ link ยาวๆไปเลยเนี่ย เราก็จะพิมพ์ข้อความไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าจำนวนตัวอักษรใน link มันจะนับหมดทุกตัวเลย แต่หากว่าเราเอา link เหล่านั้นนะคะ ทำการย่อในบริการของ Google ก่อนนะคะ อ่า ตัวอักษรหรือว่า link มันก็จะสั้นลงจากสมมุติมี หนึ่งร้อย ตัวอักษร อ่ะ มันจะเหลือประมาณ สามสิบ ตัวอักษร หายไปเยอะมากนะคะ โอเค อีกทั้งสมมุติเราแบบอยากจะส่งอะไรให้เพื่อนในแชทอะไรแบบนี้ แต่ link ก็ยาว ดูแล้วเกะกะไม่สวยงามใช่ไหมคะ เราก็สามารถจะเอา link เหล่านั้นนะคะ มาใช้บริการในตัวของ Google url ได้นะคะ ก็จะทำให้ link เหล่านั้นสั้นลงส่งให้เพื่อนสะดวกเลยนะคะ ถามว่าแล้วมันใช้งานยังไง การวิธีการใช้งานไม่ยากเลยนะคะ พิมพ์เลย ใครจะใช้งาน Goo.gl นะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าบริการของ Google url นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรายังไม่เคยใช้บริการของนางเลยนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่า เราลองเอา link นะคะ อันนี้เป็น link ใน Google Drive นะคะ link มีความยาวก็ไม่มากนะคะ ก็ยังได้อยู่เนาะ ถ้าเกิดจะส่งให้เพื่อนก็ยังโอเคอยู่ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเราใช้บริการในส่วนนี้ link จะออกมาเป็นยังไงนะคะ วาง link เลยนะคะ วาง link ในช่องสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นก็ให้คลิกด้านหลังนะคะ Shorten url คลิกหนึ่งครั้ง อ่า นางก็จะบอกขึ้นมานะคะ เราสามารถคลิกด้านบนนะคะ นี่ตรงนี้ อันนี้คือ link นะคะ link ที่ได้นะคะ เห็นไหมคะ จากตอนแรก link ยาวมากนี่ link link แบบนี้เลย เราก๊อปมา นางก็ย่อให้เหลือแค่นี้เอง ไม่กี่ตัว สิบกว่าตัว น้อยมากนะคะ เราสามารถคลิกที่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ ตรงเป็นรูปนี่ บอก copy short url คลิกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มด้านล่างนะคะ หนึ่งครั้ง อ่า เรามาลองวาง link กันนะคะ เปิดแท็บใหม่นะคะ โอเค เห็นไหม มันก็จะมาใน ใช่ไหมคะ ตอนแรกเราวางเป็น link นี้นะคะ มันก็จะเด้งไปยัง link ปลายทางของเรานะคะ ส่วนในหน้าบริการของตัว Google url นะคะ เขาก็จะเก็บ link ไว้ให้เรานะคะ Original url นะคะ ก็คือ link ต้นฉบับนะคะ ก็จะบอกว่าเราทำการสร้างไปแล้วกี่นาที เป็นเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ช่องที่สามก็จะเป็น short url url ที่ทำการย่อแล้วนะคะ เราก็สามารถคลิกชี้ชี้ที่ตรง url นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เราเป็นปุ่ม Copy นะคะ เราก็สามารถ Copy ไปได้ ส่วนความพิเศษของมันนะคะ ก็คือด้านหลังตรง All Click นะคะ หากเรานำ link เนี่ยไปแชร์ในโซเชียลต่างๆ อย่าง Facebook Twitter ก็แล้วแต่นะคะ อ่ะ สมมติเรามาลองใน Twitter กดทวีตเลย แล้วเราทำการคลิก อ่ะ เราเข้าใช้งานแล้วเรียบร้อย มารีเฟรชดูนะคะ เฮ้ย ดูสิ จากตอนแรกไม่มี ไม่มีอะไรเลย นางเก็บค่าสถิติให้เราด้วยว่าคนคลิก link เหล่านั้นน่ะ เท่าไหร่นะคะ เขาเก็บสถิติการคลิก link ให้เราด้วยนะคะ นอกจากนี้ยัง ยังพิเศษกว่านี้อีก ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ ปุ่ม อ่า ชี้ ชี้ที่ตัวเลขตรงนี้ นางก็จะขึ้นเป็นปุ่มสามปุ่ม อ่า เขาเรียกอะไร เป็นจุดสามจุดด้านหลังนะคะ เราคลิกนะคะ ก็จะมีเป็นแถบเมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ Analytic Data คิว อาร์ Code แล้วก็ Hide url นะคะ Analytic Data คืออะไรนะคะ เราก็คลิกเข้าไป ใน Analytic Data นี้นะคะ นางก็จะเก็บเขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูล เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลของตัว url นั้นๆนะคะ ก็ก็จะบอกนะคะว่า คลิกจากไหนบ้าง ใช้เบราว์เซอร์อะไร มี เอ่อ เขาเรียกอะไร จำนวนคลิกทั้งหมดนะคะ เวลา ก็จะมีเป็นปีพศนะคะ ไม่ใช่พศคริสตศักราชนะคะ ให้นะคะ เมื่อชี้มันก็จะมีเป็นกราฟขึ้นมานะคะ อันนี้เราเพิ่ง เอ่อ เขาเรียกอะไร เพิ่งโพสต์นะคะ แล้วเพิ่งมีคนคลิกนะคะ กราฟเราก็จะน้อยนะคะ จะมีแค่นี้เอง ก็จะมี มีในส่วนของรายละเอียดของเบราว์เซอร์นะคะ ใช้เบราว์เซอร์อะไรนะคะ มีแพลตฟอร์ม มีเมืองนะคะ ที่เมืองนะคะ เมื่อคลิกเขาก็จะบอกมี Thailand สามนะคะ มีฟิลิปปินส์หนึ่ง อ่า โอเค แพลตฟอร์ม ในส่วนแพลตฟอร์มนี้ก็จะบอกเป็นพวกระบบปฏิบัติการเนาะ อันนี้ Windows มีอะไรก็ว่าไปนะคะ ดีงามมากนะคะ ก็เหมาะสำหรับ ผู้คนทั่วไปเลยนะคะ อีกทั้งถ้าเกิดใครแบบ เหมือนอยากจะวิเคราะห์ว่าเออ เราเอา link ไปแชร์แล้ว มีคนคลิกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะ ในเมื่อเอ่อเราไปแชร์ใน Facebook แต่ใน Facebook มันไม่ได้เก็บค่าการคลิกให้เรา แต่ว่าแต่ละ link เราคลิกเท่าไหร่ ตัวเนี้ยก็จะช่วยเราได้นะคะ เอาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์ต่อได้อีกว่าในแต่ละบทความเนี่ยผู้คนให้ความสนใจในการคลิกเข้าไปอ่านบทความหรือว่า link นั้นๆเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง เลยนะคะ อีกทั้ง อ่าเรากลับไปนะคะ คลิกตรงลูกศรด้านบนตรงหน้า Google เออไม่ใช่ตรงหน้า Analytics Data นะคะ ก็จะกลับมาหน้านี้นะคะ หน้ารวม คลิกตรง คิว อาร์ Code เราก็สามารถจะเอาตรง คิว อาร์ Code เนี่ยไปแชร์ได้เหมือนกัน เมื่อคนสแกนปุ๊บ ก็จะเด้งไปหาเนื้อหาของเรา ก็จะไปยัง link ปลายทางของเราอีกเช่นกันนะคะ เฮ้ยมันดีอ่ะ มันได้หลายทางเลยนะคะ อ่า โอเค ไหนลอง hide url สิ อันนี้มันเป็นการซ่อนนะคะ ซ่อนอ่าตัว url ใน ตารางนะคะ ถ้าเกิดเราไม่อยากเห็นอันไหน เราก็คลิกตรง hide url นะคะ โอเค อันนี้เราไม่ซ่อน เราก็คลิก cancel ไปนะคะ โอเค อ่า ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าในแต่ละหน้าเนี่ยเราอยากจะให้แสดงข้อมูลจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ สำหรับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้ว การทำ short link เนี่ย มันมีผลต่อ เอส อี โอ หรือเปล่านะคะ อันนี้จากที่ไปหาศึกษาอ่านข้อมูลมานะคะ หลายๆท่านก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวนะคะ ไม่มีผลต่อ เอส อี โอ นะคะ อ่า ไม่ส่งผลให้แบบอันดับตกลงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า เห็นไหมคะ Google ตัว Google เองเขามีบริการนี้นะ มันจะส่งผลได้ยังไงใช่ไหมคะ อ่า ถ้ามันส่งผลต่อ เอส อี โอ นางไม่มีบริการนี้ออกมาหรอกใช่ไหม เพราะ เพราะว่าตัว Google นางเป็น Search Engine อันดับหนึ่งที่คนนิยมใช้งานนะคะ อ่า ก็อย่างที่บอกว่าไม่มีผลต่อ เอส อี โอ แน่นอนนะคะ อีกทั้งมันยังส่งผลดีเนาะ เพราะว่า link มันสั้นคนก็อยากจะคลิกเข้ามาอ่านใช่ไหมคะ แบบดูแบบรูปแบบสวยงามอะไรอย่างนี้ อ่า โอเค วันนี้เราก็จะแนะนำ ตัวบริการ Google Shortlink เนี่ย แค่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หรือเราก็จะมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชม หรือว่าไม่อยากพลาดสาระดีๆจาก LIKE สาระ Channel ของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ